ปรบมือให้กับคุณนุ่นวรนุชครับ
ยอม
มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอย
ย้อน
มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอย ตกใจครับนี่ตกใจทั้งพี่บูพี่นุ่นน้องอาอายมิวอะไรเงี้ยเราเราแบบ
อืม
เราไม่รู้มาก่อน เราไม่รู้เลยในในสคริปต์เราก็แบบมีแค่แบบพูดคุยแค่นี้เอามีโชว์จบ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจู่พอมาปุ๊บเราก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาหลายปีพอสมควรนะครับผมแล้วพอเจอก็ทำตัวไม่ถูกแต่ว่าดีใจครับ ดีใจที่มาเป็นแบบมันก็เป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งของผมในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราพอมีทุกคนมาร่วมยินดีก็ดีใจครับผม
เนี่ย อย่างพี่นุ่นเองไม่ได้เจอนานแค่ไหน
โอ้ย ตอนนั้นเจอล่าสุดน่าจะงานเปิดตัวอะไรสักผลิตภัณฑ์ของพี่นุ่นสักอย่างหนึ่งครับ
อ่า
เมื่อแบบ ห้าหกปีที่แล้วมั้ง
ห้าหกปี
ใช่ ใช่ก็มีมีแบบว่า ใช่ครับผม
เออความรู้
อ๋อ ซาบซึ้งมากครับคุณแม่เลี้ยงแต่เด็ก
เออความรู้สึกความเป็นแม่ลูกกลับมาเนี่ยเรา relate ไหมฮะไปถึงลำยอง
มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอย
ย้อนคิดถึงอยากกลับไปเล่นละครบ้างไหมครับมีแผนอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆก็อืมยังเว้นไว้ก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้ยังสนุกกับการแบบว่าเราทำเพลงอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าอยากทำอันนี้ไปก่อน เพราะว่าละครก็เล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยว่าพักพักก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเครียด นิดนึง
ยอรู้สึกไงบ้าง แม่ลำยองเก่งทุกคนเลย
อ๋อ ก็ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจแทนน้องแม็กน้องเมลิกด้วยครับผมวันนี้ก็ ทุกคนก็แยกย้ายกันไปบอกว่าทำตามฝันเนี่ยทำเนี่ย
อืมถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นจนถึงตอนนี้อะค่ะยอคิดว่าตัวเองมามามาไกลขนาดไหนมาไปเกินฝันที่เราคิดไว้ไหม
เกินไปแบบเกินไปเยอะครับผม เพราะว่า เหมือนตอนเด็กเราก็แค่ทำตามที่ที่พ่อแม่บอกหรือว่า เรามีเราเราเราต้องเรียนเราก็เรียนเราเราต้องเล่นละครเราก็เล่นละครอะไรเงี้ยแต่พอแบบ เราก็ไม่คิดว่าเราผมจะมีเพลง เพราะว่าผมไม่ชอบการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กมีปมอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า กว่าที่จะแบบ กล้าร้องก็ยาก ครับผม
ย้อนรู้สึกไงบ้างว่าที่คนไทยเขา support เรามาโดยตลอดและให้กำลังใจมาตลอดทางที่ระหว่างเราไปอะไรเงี้ยเราดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขา
ครับ
ให้กำลังใจเรา
อืม ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตลอดไม่ว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะวันที่อยู่นู่นหรือว่าอยู่ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอย support ครับผมก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ย
และสูงสุดคือ
สูงสุดอืมยังบอกไม่ได้ครับ ยังบอกไม่ได้
แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของยอร์ชด้วย ยี่สิบเอ็ด ปี นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้นใหญ่สุดในชีวิตเลยครับแต่เกิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีก็ ไม่คิดว่าผมจะต้องมาโชว์ หรือมาจัดแฟนมีตอะไรในวันในงานวันเกิดตัวเอง หรือว่ามีเพลงวันแรกในวันเกิดตัวเองอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า เป็นเป็นปีหนึ่งที่น่าจดจำครับผม